ครัว เอามาดิ
เอามาให้ได้ มันอยู่ตรงไหนคะ
น่ะไปรอรับตรงนู้นเดี๋ยวนะหมุนให้
เอาไม่ให้มันอยู่แถวๆนี้อ้วนอ้วนให้มันอยู่แถวๆนี้
เอา
หอม เฮ้ย โอ้ยตามตามตาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะมา เอา เดี๋ยวมันก็พังหรอก ดู เอา มัน เอาเป็นอะไร
มัน เห็นกล่อง
มันเป็นอะไรน่ะ
ไปเอาไปเอานู่นไปแล้วหมาตัวนั้นไปแล้ว
เห็นกล้องเห็นกล้อง
ว่าแล้วมันเป็นอะไร
เห็นกล้อง
ว่ามันเป็นอะไรของมัน
โอ้โห นั่นดิเห็นกล่อง
มาเลยนะหมุนให้
ข้าวหอมข้าวหอมข้าวหอมยิ้มหวาน
โอ้ย อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยฉันว่าเธออยู่เฉยๆดีกว่าแอคสวยนะ
ไปแล้วไปแล้ว เอา